หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียออกมาประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของคลังแสงอาวุธใหม่อันไร้เทียมทานระหว่างการแถลงนโยบายประจำปีเมื่อวานนี้ล่าสุดทางรัฐบาลสหรัฐออกมากล่าวหานะครับว่ารัสเซียละเมิดสนธิสัญญากำจัดขีปนาวุธพิสัยไกลครับขณะที่ปูตินก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดยืนยันนะครับว่ารัสเซียไม่ได้ต้องการเริ่มต้นสงครามเย็นรอบใหม่ครับ ฮีเธอร์ นาเอิร์ธโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ แถลงว่าคำกล่าวของปูตินถือเป็นการยืนยันสิ่งที่สหรัฐทราบมานานแล้วครับว่ารัสเซียได้
It was certainly unfortunate to have watched the video animation that depicted a nuclear attack on the United States.
แอบพัฒนา ระบบอาวุธ
I think that's something that
ซึ่งละเมิด สนธิสัญญากำจัด ขีปนาวุธพิสัยไกลมาเป็นเวลากว่าทศวรรษ
we certainly did not enjoy watching. We don't regard that as the behavior of a responsible international
สนธิสัญญากำจัดขีปนาวุธพิสัยไกลหรือ INF คือสนธิ สัญญา ที่สหรัฐและสหภาพโซเวียต
So I just want to make that very clear.
ลงนามร่วมกัน เมื่อพ.ศ.
We just don't consider it.
2530 ครับเพื่อกำจัดขีปนาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธทั่วไป
We saw it, and we don't think it's responsible.
ทั้งหมด ที่มีพิสัยทำการ
We don't think that kind of imagery
500 ถึง 5,500 กิโลเมตร ในระหว่างการแถลงนโยบายประจำปีในกรุงมอสโกเมื่อวานนี้ปูตินได้เปิดเผยถึงโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ที่ไร้เทียมทานจนระบบต่อต้าน ขีปนาวุธที่ไหน
Привела к самой успокоенности.
ก็ไม่สามารถต้านทานได้
Тем более что многие проблемы
ทั้งใน ปัจจุบันและในอนาคตครับ
еще.
รวมทั้งขีปนาวุธข้ามทวีปและขีปนาวุธที่มีความไวกว่าเสียง 5 เท่าหรือไฮเปอร์โซนิกแต่ปรากฏว่าคลิปวิดีโอที่ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ที่สุดคือคลิปที่แสดงให้เห็นขีปนาวุธโจมตีรัฐฟลอริดาของสหรัฐครับ ในกรณีดังกล่าวโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าถือเป็นเรื่องโชคร้ายครับที่ได้เห็นคลิปและนี่ไม่ใช่พฤติกรรมของชาติที่มีความรับผิดชอบในเวทีระหว่างประเทศ ด้านดาน่า ไวท์โฆษก
And the American people should rest assured
กระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่า ไม่แปลกใจกับคำกล่าวอ้างของปูตินและสหรัฐจำเป็นต้องแน่ใจว่า
that we are fully prepared. Tar,
มีระบบป้องปราม
go ahead.
อาวุธนิวเคลียร์ที่เชื่อถือได้
Bragging about his invincible weapons?
ไม่ใช่ระบบ ป้องกันขีปนาวุธ
Again, we weren't surprised by his
ขณะเดียวกันสตีเวน วอลเกอร์ผู้อำนวยการสำนักงานโครงการวิจัยและพัฒนาการป้องกันประเทศหรือดาป้าของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอ้างครับว่ารัสเซียและจีนมีความก้าวหน้ามากขึ้นในการพัฒนาอาวุธเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกสหรัฐก็ได้พัฒนาเช่นกันแต่ยังจำเป็นต้องได้งบประมาณเพิ่มเติมเพื่อปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐานรองรับครับ ล่าสุดประธานาธิบดีปูตินได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสหรัฐครับโดยเมื่อถูกถามว่าคำแถลงของเขาถือเป็นการประกาศสงครามเย็นครั้งใหม่และปัจจุบันสหรัฐและรัสเซียกำลังแข่งขันกันด้านอาวุธหรือไม่ปูตินตอบครับว่าคนที่ออกมาพูดเรื่องสงครามเย็นไม่ใช่นักวิเคราะห์แต่เป็นพวกโฆษณาชวนเชื่อขณะที่ประเด็นการแข่งขันด้านอาวุธนั้นสหรัฐเป็นฝ่ายเริ่มก่อนมาตั้งแต่ถอนตัวจากสนธิสัญญาต่อต้านขีปนาวุธข้ามทวีปเมื่อปี 2545 แล้วครับ สนธิสัญญาต่อต้านขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ABM เป็นสนธิสัญญาที่สหรัฐและสหภาพโซเวียตลงนามร่วมกันเมื่อพ.ศ. 2515 ครับเพื่อจำกัดจำนวนระบบต่อต้านขีปนาวุธข้ามทวีปให้มีไม่เกิน 2 ฐานปฏิบัติการในแต่ละประเทศและฐานหนึ่งมีจำนวนขีปนาวุธได้ไม่เกิน 100 ลูกซึ่งเมื่อปลายปี 2544 สหรัฐสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชได้ประกาศถอนตัวจากสนธิสัญญาและมีผลอย่างเป็นทางการในปี 2545 ครับ